สวัสดีค่ะ Mae Dao ด้วยจ้า วันนี้ Mae Dao มาทำสีผมไฮไลท์นะคะ ใกล้จะปีใหม่แล้วอยากสวยค่ะ มาร้านน้องแววนะคะ โชว์ร้านน้องแววนะคะ ตอนนี้น้องแววก็กำลังทำผมให้แม่ตุ๊กนะคะ เมื่อกี้ก็มีลูกค้าเยอะนะคะ แต่ Mae Dao ก็ไม่กล้าถ่ายเกรงใจเขานะคะ ก็มีเพื่อนมาทำหลายคนค่ะ คนไทย แล้วตอนนี้เขาทำเสร็จก็เหลือคิว Mae Dao กับแม่ตุ๊กค่ะ ร้านของน้องแววนะคะ ขอโทษนะคะรกหน่อยเพราะว่าน้องแววเขาก็ยังไม่เก็บ
ก็ลูก
ลูกค้าก็ไปหลายคนแล้วค่ะ
ลูกค้ามาก็ออก
ก็ประมาณนี้ วันนี้ Mae Dao นะ จะมาสัมภาษณ์น้องแวว เกี่ยวกับว่าเปิดร้านที่สวีเดนเนี่ยเปิดยากไหม
จ้า
เดี๋ยวจะถ่ายไปทางนู้นดีกว่า จะได้เห็นน้องแววนะคะ ถ่ายทางกระจกอาจจะไม่เห็นหน้า Mae Dao นะคะ อาจจะเห็นหน้าแม่ตุ๊กกับน้องแวว เอ๊ะน้องแววมาอยู่สวีเดนกี่ปีแล้วคะ
มาสองพันสิบเอ็ดก็สิบปีใช่ไหม
สิบปีแล้วเนาะใช่
เดี๋ยวนี้ก็
น้องแววเคยเปิดร้านนี้มาก่อนไหมเปิดร้านสมัยก่อนเปิดไหม
เคยเปิดร้านนวด
ใช่ไหม
แล้วก็หยุดแล้วก็ไปทำงา
ไปทำงานที่โรงงานไก่เนาะ
น
มีอาชีพติดตัวค่ะ น้องแววเขาก็จะมาเปิดร้านเสริมสวยนะคะ แล้วก็ตอนนี้น้องแววเขาก็ยังทำงานโรงงานไก่อยู่นะคะ ก็ลูกค้าต้องบุ๊กเวลาค่ะ ถ้าอยากจะมา ทำผมเนาะ
จ้ะ
อยากถามน้องแววว่า วิธีเปิดร้านที่สวีเดนนะคะ เปิดยังไง นี่ร้านค้าน้องแววเช่าใช่ไหม
จ้ะ จ้ะ
น้องแววเช่าเท่าไหร่คะ
เออแอนร้านเล็กๆนี่ก็ประมาณสองพันห้า
สองพันห้าร้อยโครเนอร์นะคะ
จ้ะ
ก็ตีเป็นเงินไทยประมาณ หมื่นหนึ่งได้ไหม ประมาณหมื่นหนึ่งนะคะ ถ้าตีเป็นเงินไทยก็ประมาณหนึ่งห้องนี้นะคะ
จ้ะ
ก็ไม่กว้างมากค่ะ แต่ น้ำไฟฟรีนะคะ ใช่ไหม
ไม่รวม
น้ำไฟรวมหมดนะคะ
รวม
ก็ถือว่าไม่แพงเนาะ
จ้ะ
น้องแววก่อนที่จะมาเปิดร้านเนี่ยทำกระดาษใช่ไหมทำกระดาษนี่คือ
เหมือนแบบว่า
จ้างคนอื่นทำ
จะต้องมีคนทำกระดาษให้ก็เหมือนที่ว่าเราขอเปิดบริษัทน่ะ
อืมทำกระดาษเปิดบริษัทให้นะคะ
จ้ะ
แล้วทางคอมมูนอะไรเข้ามาดูร้านไหมคะ
เออเขาก็ต้องมาตรวจ แต่นานไปเขาก็ต้องมาตรวจตอนเราเปิดใหม่เขาก็ยังไม่มาจ้ะ
อืมอืม มาสุ่มตรวจแล้วทำกระดาษยากไหม
จ้ะ
เขาต้องการเอกสารอะไรบ้างไง
เขาก็ ไม่ได้ต้องการเขาก็ถามเราว่าเออคุณจะเปิดอะไร
อืม
คุณจะเปิดร้านนวดแล้วคุณกะว่าวันหนึ่งคุณได้ลูกค้ากี่คน
อืมอืม
เดือนหนึ่งคุณ อ่าจะได้เงินประมาณเท่าไหร่
อ๋อเขาต้องถามอย่างนี้ด้วยอืม
จ้ะเขาก็ต้องถามเราก็ให้ข้อมูลเข้าไป
อืม อืมอืม
ถ้าสมเหตุสมผลเขาก็ให้เราเปิดถ้าไม่สมเหตุสมผลก็ต้องรอไปก่อน
อืมอืมอืม
ถ้าเหมือนกรณีแววน่ะเคยเปิดมาเปิดเล็กๆอืมจ้ะก็เปิดร้านนวดเมื่อก่อน
อืมอืม อืมอืม เปิดร้านอะไร อืมอืมอืม
ร้านนวดแล้วก็ทำ
ทำทำกระดาษให้ด้วยใช่ไหมมีกระดาษด้วยอืม
จ้ะตอนนั้นก็เปิดเออ เออก็เปิดเป็นบริษัทแต่เป็นบริษัทเล็กๆอันนี้ก็เพิ่มมูลค่าเอ่อเงินที่เราเปิดขึ้นไป
อืม อืมอืม
เพราะว่าตอนนี้ก็เปิดทั้งร้านเสริมสวยกับร้านนวดใช่ไหม
อ๋อแววเปิดสองอย่างนะตอนนี้อืมอืม
อืม จ้ะ จ้ะเปิดทั้งสองอย่าง
อืม
แต่ก็ยังไม่ได้ลงตัวเออเท่าไหร่
อืม
เพราะว่าทำงานสองที่
ใช่ไหม
อืม
แล้วแล้วแววจ้างเขาทำกระดาษนี่บอกราคาได้ไหมประมาณเท่าไหร่
โอ้อันนี้เขาไออันนี้เขาไม่ไม่ให้บอก
ประมาณประมาณไม่ต้องเอาอันนี้ก็ได้
ประมาณ ประมาณสองพันพันกว่านะคะนะ
ก็ไม่แพงนะคะสองพันพันกว่าก็
จ้ะ
ตีเป็นเงินไทยก็ประมาณห้าพันเนาะ
จ้ะ
ก็เปิดได้แล้วใช่ไหม
จ้ะ
แล้วแววต้องไปเรียนมาไหมเรียนมีใบที่สวีเดนไหมหรือว่า มีใบความรู้แค่ที่เมืองไทย
เออ มีใบความรู้แค่แค่เมืองไทยก็เปิดได้แต่เราจะไม่ได้ราคาเท่ากับที่
อ๋อ
เขามีใบประกาศอยู่ที่สวีเดน
ใช่ไหม
จ้ะ
อ๋ออ๋ออ๋อ
ถ้าเรามีใบประกาศอยู่ที่สวีเดนน่ะเรา เรา อ่ะอ่าเราเอาราคาเท่ากับเขาได้เข้าเท่ากับคนที่นี่ได้
อืม อืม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 
อืม
มันก็ง่ายดีนะนี่แหละค่ะสำหรับคนที่มีความรู้แล้วมาอยู่ที่สวีเดนนะคะ
จ้ะ อืม
ไม่เหมือน Mae Dao กับแม่ตุ๊กเนาะ Mae Dao กับแม่ตุ๊ก
บายคนละอย่าง
อืมเขาเป็นคุณนาย Mae Dao ก็มีมีร้านเล็กๆที่บ้านนะคะก็มานี่ไม่มีความรู้ติดตัวมาก็ต้องมาหาทำงานที่นี่ว่าต่อปีนี้แววทำใบภาษีเองป่ะ หรือว่าจ้าง
ไม่ก็ก็ ก็ต้องคนที่ทำออกออกกระดาษให้เราเขาทำให้เราหมด
อืมเขาทำให้เราแล้วก็จ่ายเขาเป็นปีใช่ไหมคะ
จ่ายเป็นสามเดือนครั้งอย่างเงี้ยแล้วแต่ตกลงกันพี่
สามเดือนครั้ง อืมก็ไม่แพงเหมือนกัน
จ้ะก็ไม่แพงก็โอเคก็พอได้
พออยู่ได้อืมอืม คือพยายามมาอยู่สวีเดนเนาะเออใครไม่อยากมาอยู่สวีเดนเนี่ยเนาะ ต้องถ้ามีความรู้มาล่ะ
ก็อืมก็สบาย
มาจากบ้านน่ะ ก็ มีกำไรไปครึ่งชีวิตแล้วแหละ
อืม ถ้าเรายังไม่ได้งานงานเอ่อที่บ้านเขาเราก็เออ
อืม แล้วก็มา
ตัดสินใจเปิดร้านดู
อืม
ไป
เปิดบริษัทเล็กๆนี่มันก็ไม่ไม่แพงเนาะ
จ้า จ้า
ที่สวีเดนแต่ขอให้เราทำแล้วก็ส่งภาษีเขาถ้าภาษีไม่ถึงเขาก็คืนภาษีให้เราใช่ไหม
มัน จ้า จ้า
เป็นใช่ไหม
จ้าถ้า
ที่พี่ได้ยินพี่ก็ไม่เคยเป็นไร
ถ้าเราได้ได้น้อยเอ่อภาษีเราไม่ถึงเราก็ได้ภาษีตีกลับ
อืม อืมเขาก็ตีกลับเราแต่เราก็ต้องคือทำจ่ายเข้าไปก่อนใช่ไหม
ใช่
สิ้นปีเขาก็จะตีกลับถ้ายอดเราไม่ถึงที่ว่าจะต้องจ่ายภาษีเขาจะมียอด limit ของเขาอยู่
ใช่
แววรู้ไหมว่ายอด limit เท่าไหร่
มันแล้วแต่ว่าเอมอันนี้แล้วแต่บริษัทใหญ่บริษัทเล็ก
อืม อืมอืม
อืมเขามันมันไม่เหมือนกันมันแตกต่างกัน แต่ร้านเสอร้านนวดนี่มันก็จะประมาณเท่าๆกันแสน
ใช่
แสนกว่า
ถ้าได้ต่ำกว่าแสนกว่าเขาก็ตีคืนใช่ไหม
อืม แสนกว่าสองแสนไปอย่างนี้
อืมต่ำกว่าเขาจะตีคืนที่เราส่งภาษีเขาป่ะ
อืม ใช่
หรือว่าไงพี่กับ
ถ้าต่ำต่ำมากๆต่ำมากๆเราก็อาจจะได้ภาษีตีกลับอยู่แต่ก็ไม่ได้เยอะหรอก
ไม่ได้เยอะอ๋อเขาก็หักอย่างอื่นแต่ก็คือได้ตีกลับ
จ้ะ อืม จ้ะแต่ก็ยังดีได้ตีกลับ
นี่แหละค่ะถ้าใครอยากจะมาเปิดร้านเนาะ นึกว่ามีความรู้มาจากเมืองไทยแล้วย้ายมาอยู่สวีเดนนะคะ นั่นเขาก็มีกำไรเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตเขาแล้วนะคะ แม่ดาวถึงบอกไงว่าถ้าจะมาอยู่ต่างแดนอย่างเงี้ยจะต้องมีความรู้ติดตัวมา คือถ้าเราไม่มีงานยังหางานไม่ได้นึกว่าไม่อยากไปทำงาน โรงงานหรืออะไรเงี้ยเราก็ทำธุรกิจของตัวเองได้นะคะ
แต่ดีที่สุดก็คือการนวด เท้านวดเออนะ
อืม
เออ เพราะว่าอยู่ที่เมืองหนาวนะมันเขาจะชอบนวดคนจะป่วยเยอะ
อืม อืมอืมอืม
อืม
ก็ฟังน้องแววพูดน้องแววบอกว่างานนวดเนี่ยคือ
อืม
เป็นงานที่ว่า มีคนบริการดีนะเพราะว่าเมืองเมืองหนาวเนี่ยคือเส้นเอ็นเขาจะยึดน่ะ
จ้ะ จ้ะ
เออเขาจะต้องคอยมานวดประจำนวดร้อนนวดอะไรเราก็ไม่รู้เนาะแต่ที่นี่เขาจะไม่ค่อยนวดจับเส้นจับอะไรใช่ไหมเขาจะนวดอ่า
ก็แล้วแต่เดี๋ยวนี้ฝรั่งก็ชอบ
ชอบจับเส้นด้วยค่ะ
จากเมื่ออ้อมเมื่อก่อนเขาไม่รู้เดี๋ยวนี้
เดี๋ยวพี่เอาเป็นตาออก
อืมอืม
เดี๋ยวนี้เขาชอบเออแต่นวดเจ็บมากเขาก็ไม่อ่า
อืมอืม
ผ่อนคลายกดบ้างอะไรอย่างเงี้ย
อืมโอ้ยแม่ตุ๊กเซ็กซี่เลยเห็นไหม
อืม
สวยไหม
เออยังสวย
ขอขอดูตรงตรงตรงหน้าตรงนี้หน่อย ตีตา เห็นไหมแม่ตุ๊กเป็นสาวขึ้นอีกแล้วสาว
ใช
ซอยผมยังไงให้ยังยาวเหมือนเดิม
่หยกหยก
อืม
อืม
อันนี้ก็คือซอย
ซอย
อันนี้อันนี้ซอยนะ
โอ้
อืมซอย
ว้
อันนี้ก็
ออกนี่
าว
ซอย
ขนาดซอยเยอะขนาดนี้ผมก็ยังดกเนาะ
อันนี้ซอย แต่ก็
โอ้
ความยาวยังเหมือนเดิม
อืม
แล้วก็หวีง่าย
โอเคเนาะพี่น้องเดี๋ยว Mae Dao กะซีให้น้องแวว
อืม
เล่าให้ฟังตอนจบว่าตอนจบมีอย่างฝากแน่น้องแวว
ก็ถ้าน้องๆหรือว่าพี่ๆจะมาสวีเดนก็คือว่าเออมีอาชีพติดตัวมา
อืม อืม
ทำเล็บก็ได้ตัดหนังก็ได้เออตัดผมก็ได้หรือว่านวดนวดก็ได้
อืมอืม อืม อืม อืม
มันจะแบบว่ามันมันจะไม่เครียดแล้วก็เออมันมันก็ได้เงินด้วยนะ
อืมใช่แล้วก็มีเพื่อนด้วยเนาะ
แล้วก็เรามา จะเรามาเรียนหนังสือได้แล้วเราค่อยไปสมัครงาน
อืม
ก็แล้วแต่คนชอบ
อืมถ้าคนที่ว่าอยากมีธุรกิจตัวเองก็
จ้ะ
ทำต่อใช่ไหม
จะถ้าใครมีอยากธุรกิจตัวเองก็ทำต่อไปเรื่อยๆมันก็มี
อืม อืมอืม โอเคนะคะ Mae Dao กับแม่ตุ๊กก็ขอลาแค่นี้นะคะ Mae Dao ถึงเวลาล้างผมแล้วนะคะ
อ่า
เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ค่ะ ถ้าอยากจะติดต่อน้องแววนะคะ เดี๋ยว Mae Dao จะใส่เฟซบุ๊กของน้องแววไว้ข้างล่างและติดต่อทาง ทาง Messenger ดีกว่านะคะ
ของพี่ของพี่เสร็จแล้วเหรอจ้ะ
โอเคนะไว้เจอกันนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ